พี่ดำจะนอนยังครับ จะนอนยังลูก นี่มองอะไรครับ มองอะไรครับ ง่วงยังครับเนี่ย ง่วงไหมครับ ตอนเย็นเขาจะขึ้นมานอน บนเตียงอีกแล้วค่ะเพื่อนๆปูผ้าผืนเดิมค่ะให้นะคะ นอนสรุป คิมมี่อ่ะ คิมมี่นอนยังครับ อ่ะนอนแล้วนอนแล้วไปนอนดีกว่าเนาะ นี่เท้าใครเนี่ย เท้าคิมมี่ อันนี้เท้าพี่ดำนะเนี่ย <laughs> นอนแล้วค่ะนอนแล้ว ดูท่านอนสินะ จุบได้ไหมครับ แม่จุบได้เปล่า หลงรักพี่ดำแล้วอ่ะ ทำไงดี ดูตาดูตา อ้าวคิมมี่นอนเนี่ยนอนทับกัน มองอะไรครับเห็นอะไร ไหนดูคิมมี่หน่อยดิ อาจารย์สวัสดีคิมมี่เอาหลับไปละ หลับจริงหรือเปล่าแกล้งหลับแน่ๆเลยดูเท้าเขา ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่ น้องแมวเหมียวสองตัวนะคะเขาขึ้นมา นอนบนเตียงไม้ไผ่เหมือนเดิมค่ะช่วงเย็นๆนะคะค่ำๆค่ะ วันนี้ยุงไม่ค่อยมีเนาะ ไม่ค่อยมียุงเนาะ ใช่ไหมพี่ดำ ยุงไม่กัดหนูเหรอลูก กระดิกหางดิกดิกสบายใจเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย ดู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 กระดิกหางดิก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 ขันน่ะน่ะ อ้าวเท้าพาด หน้าคิมมี่แล้วกันเนี่ยอ้าว นี่เท้าข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ดูคิมมี่สินะ ปลุกไม่ตื่นแล้วน่ะหลับสนิทเลยคิมมี่นะคะ ดมเท้าพี่ดำไป หลับจริงๆนะเปิดพัดลมให้นะคะเย็นสบายเลย ไม่มียุงค่ะเพื่อนๆ QC เรียบร้อยค่ะยุงไม่มีนะคะเนาะพี่ดำเนาะไม่มียุงนะลุงเนาะ แม่ เปิดพัดลมไล่ให้ เรียบร้อยค่ะไม่มี มารบกวนให้ยุงกัด ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมนะคะดูดูเท้า โอ้หลับสบาย ถ้าได้นอนบนเตียง ไม้ไผ่นี่จะชอบมากเด็กๆนะคะ จะ รู้สึกว่าจะไม่สนค่ะ แล้วก็หลับยาวด้วยค่ะ วันนั้นหลับไป2 ชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆนะคะหนูดำกับคิมมี่ค่ะ คือเรา โหแบบ เงียบหูเลย <laughs> เอ๊ะแต่ดูเหมือนคิมมี่แบบ มีเหล่ตาเลยค่ะเพื่อนๆหลับจริงเปล่าแน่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  เอาเท้าเหมือนเดิมให้น้อง ดูเท้าพี่ดำดูเท้าพี่ดำ อ่ะ ปล่อยให้นอนก่อนนะคะ ดูซิว่าจะนอนกี่ชั่วโมงเนาะ โอเคค่ะ